วันนี้เปยไปเจอของดีของชาวกระทุ่มแบนมานะคะ นั่นก็คือชาบูบุฟเฟ่ซูชิร้านนี้เขามีให้เลือกหลายราคามากๆนะคะ เริ่มต้นแค่ 299 บาทฮิตเขาก็จะเป็นเซต
เซตสุด
599 นะคะ เพราะว่าราคาเนี้ยได้ซาชิมิแซลมอนแบบไม่อั้น แต่วันนี้เปยแอบอัปเกรดเพิ่มมาอีก 100 นะคะ เป็น 699 เพราะว่าอยากทานตัวเนื้อย่างวากิวแล้วมันก็อร่อยคุ้มค่าจริงๆทุกคน
แล้ว
เมนูเขามีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะ คือเปยสั่งมากินไม่หมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเลซาชิมิซูชิของทอด มีไอติมของหวานน้ำดื่ม คือแบบมีให้เลือกเยอะมากๆ
แล้วประทับ
ใจมากคือทุกจานเขาจัดมาสวยมากอะทุกไม่ว่าจะสั่งรอบหนึ่งรอบสองคือก็ยังจัดมาสวยเหมือนเดิมคุณภาพเนื้อในชาบูคือไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าดีมากเป็นร้านที่สู้กับร้านชาบูดีๆในห้างได้เลยวันที่เปยไปได้ใช้โปรผู้สูงอายุลด
คน แล้วคุณ คือ แล้ว
50% ด้วยคือมันคุ้มมากมีลด
เขามี
10% สำหรับวันเกิดด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยแนะนำให้ไปติดตามทางเพจมาตาเนะอีกทีนึงมีการอัปเดตโปรใหม่ๆให้เป็นอีกหนึ่งร้านที่คงกลับมาซ้ำเร็วๆนี้แน่ๆนะคะ
เผื่อเขามี ใหม่
แล้วก็ถ้าใครมีร้านอื่นแนะนำเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะ